งานเข้าสส.ปูอัดอีกแล้วหลังจากที่ศาลอนุมัติหมายจับในคดีข่มขืนนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นี่เป็นเอกสารที่ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์เกี่ยวกับสส.ปูอัดจากปากนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันอายุ 25 ปีบอกว่าถูกสส.ปูอัดข่มขืนหลังไปดื่มในร้านนั่งชิลตัวเมืองเชียงใหม่จนเมามีการพูดคุยถูกคอแล้วสสเนี่ยอาสาไปส่งที่โรงแรมก่อนข่มขืนจากนั้นนักท่องเที่ยวเข้าแจ้งความตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานก่อนศาลจะอนุมัติหมายจับหลังเอกสารหลุดนักข่าวการเมืองช่อง 7HD พยายามโทรศัพท์หาสส.ปูอัดแต่เจ้าตัวไม่รับสายขณะที่กรุ๊ปไลน์สสเด้งไม่หยุดนักข่าวจี้ถามจนผู้ช่วยสสตอบแทนว่าถูกดิสเครดิตสุดท้ายสส.ปูอัดส่งข้อความปฏิเสธเรื่องราวทั้งหมดยืนยันไม่ได้ผิดตามที่ถูกกล่าวหารอบนี้ไม่ยอมแน่นอนพร้อมกับตั้งคำถามว่าทำไมถึงเป็นการข้ามไปออกหมายจับแทนที่จะออกหมายเรียกเป็นการดำเนินการของตำรวจและผู้กล่าวหาฝั่งเดียวสำหรับสส.ปูอัดถ้าหากจำกันได้เคยถูกร้องเรียนเรื่องคุกคามทางเพศ3สาวทีมงานหาเสียงจนถูกขับออกจากพรรคก้าวไกลก่อนจะย้ายซบพรรคใหม่พรรคไทยก้าวหน้าในปัจจุบันค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ